แปดสิบเจ็ด
ฮะ ฮะ อืม อืม เออ เออ เออพี่คะเมื่อกี้
โอ้บอกว่าข้าช่วยชีวิตนางไม่อยากติดหนี้บุญคุณก็เลย
พี่ มองข้าสิ
เออ
ถ้าแย่งได้ก่อนต่อไปคนอื่นจะได้ไม่แย่งข้าอีก
ถังซาน
ทีมต่อไปคือโรงเรียนสื่อไลเคอร์การประลองก่อนหน้านี้พวกเขาทำผลงานได้โดดเด่นชนะสิบสนามติดครับ
เฮ้ยอ๋อ อยู่นี่
ตอนนี้เราชนะมาได้สิบเอ็ดสนามแล้ว ที่หนึ่งเสมอกับโรงเรียนวายุเทพ การประลองสามรอบสุดท้ายขอบอกว่าทรหด โดยเฉพาะคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งสองคนนั้นของโรงเรียนวายุเทพและโรงเรียนอัศนีบาทไม่ได้พบกันในรอบคัดเลือก
อืม คู่ต่อสู้วันนี้คืออัศนีบาท ศักยภาพพวกเขาแข็งแกร่งกว่าโรงเรียนอัคคีโชติ มีสายควบคุมมากกว่าวารีสวรรค์และโรงเรียนพฤกษาชาติ พวกเขาพ่ายแพ้เพียงครั้งเดียวนั่นก็คือโรงเรียนวายุเทพ
ท่านอาจารย์ วันนี้ให้ข้าลงสนามเถอะ
เสี่ยวซาน ถึงย่าเงินคลามของเจ้าจะทนน้ำทนไฟได้ แต่ก็กันสายฟ้าไม่ได้ ยามที่ต้องเผชิญกับวิญญาณยุทธสายฟ้าต้องโดนควบคุมแน่ เพราะย่าเงินคลามของเจ้ายังเป็นการนำไฟฟ้าอีกด้วย
ถ้าวันนี้เจ้าบาดเจ็บหรือว่าแพ้ หากพรุ่งนี้จับสลากเจอโรงเรียนวายุเทพ โอกาสที่จะชนะก็ลดลงมาก
งั้นให้ข้าจัดการโรงเรียนวายุเทพเถอะ
ข้าตรวจสอบความสามารถโรงเรียนวายุเทพ ในโรงเรียนห้าธาตุพวกเขาคือกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดอยากเจอพวกเขา เจ้าก็ต้องทุ่มสุดตัวการประลองวันนี้ต้องเชื่อใจเพื่อนของเจ้า
ข้าจะประกาศรายชื่อลงสนาม รอบแรกคือไท่หลงจิงหลิง หวงหยวนเสี่ยวอู่ ไต้มู่ไป จูจูชิง หมาหงจิ้น มีปัญหาหรือไม่
ไม่ครับ
วางใจเถอะ สนามนี้ให้พวกเราจัดการ ส่วนวายุเทพเป็นของเจ้า
ได้ สื่อไลเคอร์ ต้องชนะ
วันนี้เป็นการประลองครั้งแรกที่โรงเรียนสื่อไลเคอร์ปะทะโรงเรียนอัศนีบาตการโจมตีที่โหดเหี้ยมของนักสู้ลู่เฉินนักสู้ไทหลงได้แต่เป็นฝ่ายถูกกระทำอย่างนั้นเหรอ
ไทหลงเคล็ดลับที่เจ้าต้องใช้กับโรงเรียนอัศนีบาตคือยื้อเวลาใช้พลังป้องกันของเจ้ายื้อเวลาให้พลังวิญญาณคู่ต่อสู้หมดไป
การโจมตีของสายฟ้าแข็งแกร่งมากไทหลงจะต้านไหวเหรอ
โจมตีได้ยอดเยี่ยมยินดีกับโรงเรียนสื่อไลเคอร์
เย้
การประลองสนามที่สองโรงเรียนอัศนีบาตส่งนักสู้เซียวอินจี้มาเขาจะกู้หน้าโรงเรียนอัศนีบาตได้หรือไม่
เฮ้ย เฮ้
สภาพอากาศแย่ ให้ลงก็ถูกขัง หรือว่า ให้หลง
เชื่อใจเขา ไทหลงเป็นถึงทายาทตระกูลจอมพลัง
อืม อ๋อ
แสบนะ
แค่อัคราจารย์วิญญาณกระจอกกระจอกกลับชนะนักเรียนข้าไปสองคน
สนามที่สามไทหลงแห่งสื่อไลเคอร์ปะทะเหลยจิวฉงโรงเรียนอัศนีบาท เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ยา ไทหลงแพ้อย่างน่าเสียดาย ยินดีกับโรงเรียนอัศนีบาทสนามที่สี่โรงเรียนสื่อไลเคอร์ส่งนักสู้จิงหลิงเขาจะแสดงความสามารถอะไรให้เราดู
การต่อสู้ของไทหลงยอดเยี่ยมกว่าที่ข้าคิดเอาไว้ซะอีก
ถึงจะชนะ แต่พลังวิญญาณของเหลยจิวฉงเสียไปเกินครึ่งแล้ว
การประลองเริ่มได้
จิงหลิงเจ้าเป็นวิญญาจารย์สายโจมตีไวได้เปรียบเรื่องความเร็วที่สุด เคล็ดลับของเจ้าก็คือหลบ
จะหลบได้นานแค่ไหนกัน
สนามที่สี่โรงเรียนสื่อไลเคอร์ชนะ
มาเฮ้ย
สนามถัดไปโรงเรียนอัศนีบาทส่งปรมาจารย์วิญญาณนักสู้เหลยเมีย
ปรมาจารย์สี่คนของโรงเรียนอัศนีบาตส่วนใหญ่ลงสนามรอบหลัง พลังวิญญาณของจิงหลิงและหวงหยวนอ่อนแอกว่าโอกาสชนะน้อยลงมาก
นักสู้เหลยเมียชนะจิงหลินและหวงหยวนสองคนติด สนามที่เจ็ดโรงเรียนสื่อไลเคอร์ส่งอัคราจารย์สายโจมตีระดับสามสิบเก้าเสียอู
อยู่นี่ เฮ้ย อีกที บ๊ายบาย
หลังจากการต่อสู้ที่น่าตื่นเต้นทั้งหกสนามคนที่ยังยืนหยัดอยู่ก็คือนักสู้จากโรงเรียนสื่อไลเคอร์เสียวอู โรงเรียนอัศนีบาทส่งปรมาจารย์สายโจมตีระดับสี่สิบสองเหลยเทียน วันนี้พวกนั้นตั้งใจให้อัคราจารย์วิญญาณผลาญพลังวิญญาณของพวกเรา การประลองสนามนี้สำคัญมากนอกจากข้าจะแพ้ไม่ได้ยังต้องชนะให้ไวที่สุดด้วยเก็บพลังไว้สู้กับใต้มู่ไป ตำนานจอมยุทธพูดถังซาน เสี่ยวอูผู้ชนะปรมาจารย์วิญญาณแบบข้ามระดับต่อไปจะเป็นยังไงนะ การประลองสนามที่เจ็ดเริ่มได้ ทักษะวิญญาณที่สามปีกอัศนี อียา เฮ้ย เฮ้ย ทักษะวิญญาณที่สี่อินทรีอัศนีเฮีย
ทักษะบินของเหลยเทียนคานกับวิญญาจารย์ประเภทต่อสู้ระยะประชิดพอดีความสูงตอนนี้อยู่นอกขอบเขตการโจมตีของคู่ต่อสู้ส่วนคู่ต่อสู้ตอนนี้ยังไม่เคลื่อนไหวเหลยเทียนสะสมไฟฟ้าเต็มแล้วเริ่มเปิดลมปราณเมื่อไรต่อให้เจ้าอยากหนีก็หนีไม่ได้แล้ว
ทักษะวิญญาณที่สี่อินทรีอัศนีเฮีย
จิ๊บจิ๊บ
อินทรีอัศนีข้าปกคุมขอบเขตการเคลื่อนที่ไว้แล้วเจ้าหนีไม่พ้นแน่ดวงตาอินทรีเล็งเป้า
ทักษะวิญญาณที่สามเคลื่อนที่พริบตา
อะไรกัน หายไปแล้ว ว่องไวจริงๆข้าเล็งไม่ได้เลย
รอบตัวเหลยเทียนมีสายฟ้าป้องกันเข้าไปชิดยาก
อยู่บนอากาศเหรอจะจะหลบการโจมตีข้าได้ยังไง
ทักษะวิญญาณที่สอง เสน่ห์อาคม
ยังไง ฮะ
เฮ้ย
ฮะ ยังอ้าอ้า เอา
คู่ต่อสู้ใช้ทักษะวิญญาณแข็งแกร่งคาดว่าคงอยากจบไวๆสินะแต่เสียพลังไปเยอะเลยติดกับเสียวอู่
ข้าแนะนำเสียวอู่ว่าโจมตีสายฟ้าแลบเสียวอู่มีโอกาสในการต่อสู้ที่ไม่เลวไม่เสียทีที่แสดงทักษะวิญญาณที่สามมีพี่อินทรีอัศนีละสายตาแล้วใช้เสน่ห์อาคมกับคู่ต่อสู้ได้
สนามที่เจ็ดสื่อไหลเคอร์ชนะอีกแล้ว
โอ้ยแน่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ นึกไม่ถึงว่าต่อสู้กับโรงเรียนอัศนีบาทยังชนะได้ง่ายดายขนาดนี้ ฝ่าบาท ทรงมองออกหรือไม่ ว่าเหตุใดโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ถึงชนะติดต่อกัน เป็นเพราะความแข็งแกร่งฝ่าบาท พระองค์พูดถูกเพียงครึ่งเดียวความแข็งแกร่งย่อมสำคัญแต่ความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียวคงไม่ถึงระดับนี้
สิ่งสำคัญที่ทำให้โรงเรียนสื่อไลเคอร์ได้เปรียบเช่นนี้คือการวางกลยุทธ์และการจัดสรรสมาชิกในทีม
จากคำพูดของพวกท่านทั้งสองเรื่องนี้คงไม่บังเอิญสินะ
มีคนผู้นั้นอยู่จะบังเอิญได้ยังไงกัน สมเด็จสังฆราชทรงเลือกไม่ผิดคน คนผู้นั้นศึกษาวิญญาณยุทธได้ลึกซึ้ง มิน่าถึงให้เขาเป็นผู้อาวุโสกิตติมศักดิ์
มุขนายกสารัส ท่านหมายความว่ายังไง
ฝ่าบาทลองถามเจ้าสำนักนิ่งดูเวลานี้กระหม่อมขอทูลลา
อืม อืม ฟาบา คนนี้คืออาจารย์ของถังซาน ปรมาจารย์ที่กำเนิดในตระกูลราชามังกรสายฟ้า เขาใช้พลังวิญญาณระดับสามสิบกว่าเป็นผู้อาวุโสกิตติมศักดิ์สำนักวิญญาณยุทธส่วนเรื่องศึกษาวิญญาณยุทธลึกซึ้งแม้แต่กระหม่อมยังสู้เขาไม่ได้อ๋อเจ้าสำนักนิ่ง มวยอาจารย์ใหญ่ไว้สูงเลยนะฟาบาท ครองปรมาจารย์ได้ครองทั่วล่า อ๋อ ดูท่าถึงเวลาที่ข้าต้องพบปรมาจารย์ผู้นี้แล้วเจ้าสำนักนิ่งหลังการประลองจัดอันดับรบกวนท่านจัดการให้ด้วย ฟาบาท หากอยากเชิญอาจารย์ใหญ่ให้ลงมือจากถังซานมีแค่ศิษย์ที่อาจารย์ใหญ่รักมากที่สุด ที่จะตัดสินทิศทางอาจารย์ใหญ่ได้
คนต่อไปรองหัวหน้าทีมโรงเรียนอัศนีบาทเลยต้องปรมาจารย์ควบคุมระดับ สี่สิบสาม คู่ต่อสู้แข็งแกร่งอย่างนี้โรงเรียนสื่อไหลเคอร์จะรับมือยังไงกัน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สนามที่แปดการประลองเริ่มได้
เสี่ยวซานสังเกตกลยุทธ์ของเหลยต้งให้ดีเขาเป็นวิญญาณยุทธแมงมุมส่วนวงแหวนที่สามและสี่ของเจ้าก็มาจากกระดูกวิญญาณแมงมุม
เฮ้ย
ภายนอกก็ใช่ แต่บางทีวิธีการต่อสู้ของเขาอาจมีประโยชน์กับเจ้า
ฮะ
หลับตาเขาตั้งใจรับมือป้องกันเสน่ห์อาคมของเสี่ยวอู่
เฮ้ย ทักษะวิญญาณที่สามตาข่ายอัศนี
ฮะ
ดูจากลักษณะแมงมุมอัศนีวิญญาณยุทธของเหลยต้งใกล้เคียงกับกระดูกวิญญาณขาแมงมุมมากกระดูกวิญญาณขาแมงมุมมีพิษสามารถใช้ร่วมกับหญ้าเงินครามได้ดี ความสามารถในการป้องกันค่อนข้างสมดุล แมงมุมอัศนีกลับใช้การควบคุมกระแสไฟฟ้าพลังโจมตีรุนแรง ตะข่ายอัศนีก็เหมือนดวงตาของเขา จับทิศทางการเคลื่อนไหวในสนามประลองเสี่ยวอูจะต้องระวังตัวให้ดี
ฮะ อะไรอ่ะ อืม
นี่ โย
เป็นไปได้ยังไงเหมือนตาข่ายอัศนีกำลังดูดแต่พลังของข้าไม่พอเคลื่อนที่พริบตาแล้วทำไงดี
นี่ ทักษะวิญญาณที่หนึ่งไฟไฟฟ้า เฮ้ย
โอกาสมาแล้วดูทักษะที่หนึ่งของข้าพันสอนสลาตัน
เฮ้ย
เฮ้ย
เมื่อครู่นางหลบการโจมตีของเหลยเทียนคงไม่เคยลิ้มรสอานุภาพของสายฟ้าแล้วสิ
เป็นไปไม่ได้จะผ่านตะข่ายอัศนีของข้าร่างกายต้องชาทั้งตัวสิ
ตาข่ายอัศนีการป้องกันอ่อนแอจุดได้เปรียบกลับเป็นจุดอ่อนแอของสายฟ้า
หากเป็นแบบนี้ถูกนำชิดตัวได้แน่ ใช้ทักษะที่สี่เลยแล้วกัน มาเลยทักษะวิญญาณที่สี่วงแหวนเทพกักขัง
ฮะ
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 เอ้ย